อันนี้ก็คือเมวผมสุดน่ารัก แต่เถื่อนมากเลย โคตรเถื่อนบอกให้ <coughs> แต่มันยังตะครุบผมตอนมืด 3 วันด้วยกัน ซึ่งไอหมอเนี่ย มันอ้วนมากเลยนะฮะ โคตรอ้วนนะฮะ ใครเห็นแล้วก็ต้องกดไลค์กดแชร์นะฮะ อันนี้ก็คือหัวมัน อ๋อ ไอ้นี่ท้อง ขน นี่นะฮะ ซูมกล้องใกล้ๆ นี่ฮะ โคตรเถื่อนเลย บอกเลยแมวนี้ ใครเห็นคือก็ต้องขอด้วย เพราะมาหามันกระดิกแล้ว ซูมกล้องใกล้ๆ นี่นะโคตรเถื่อน ตัวนี้ตื่นแล้วนะ <laughs> ตื่นแล้ว แถมมาหางยังกระดิกด้วย มันนอนโสมตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว นี่ฮะ ท้องมันโคตรเถื่อน ใครขอให้รับชมคลิปนี้เรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณครับ